สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูหน่อยนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะวันนี้ครูหน่อยจะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนเรื่องอะไรกันนั้นไปชมกันเลยค่ะ นักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเนื้อหาในบทเรียนนาฏยศัพท์ท่าจีบกันนะคะอ่าแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนเนื้อหากันวันนี้ครูหน่อยมีเพลงเพลงหนึ่งอยากจะมาให้นักเรียนได้ร้องแล้วก็ได้ทำท่าตามนะคะอ่าเป็นเพลงอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ
เรียนจีบเรียนจีบกันนะอย่ามัวรอช้ากลางมือทันที นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนั้นสิรีบทำทันใด จีบความชี้ต่ำเถิดนะนิ้วชี้ขึ้นฟ้าจีบไงนั่นไง หากข้อมือเข้าหาแขนไว้ หากข้อมือเข้าหาแขนไว้จดจำใส่ใจอย่าได้ลืมเลือน เรียนจีบเรียนจีบกันนะอย่ามัวรอช้ากลางมือทันที นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนั้นสิรีบทำทันใด จีบความชี้ต่ำเถิดนะนิ้วชี้ขึ้นฟ้าจีบไงนั่นไง หากข้อมือเข้าหาแขนไว้ หากข้อมือเข้าหาแขนไว้จดจำใส่ใจอย่าได้ลืมเลือน
ค่ะการจีบหมายถึงกิริยาของมือที่ใช้นิ้วหัวแม่มือมาจรดกับนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งส่วนนิ้วกลางนิ้วนางและนิ้วก้อยเหยียดให้ตึง การจีบควรหักข้อมือเข้าหาลำแขนนะคะแบบนี้ค่ะ การจีบนะคะมีหลายลักษณะเราไปดูกันเลยนะคะว่าการจีบมีแบบไหนกันบ้างค่ะ นาฏยศัพท์ท่าแรกเลยนะคะนักเรียนคือจีบหงายค่ะลักษณะของการจีบหงายนะคะคือเอานิ้วโป้งและนิ้วชี้นะคะ มาบรรจบกันโดย บรรจบที่ข้อที่หนึ่งนะคะแล้วก็หักข้อมือเข้าหาตัวเองนะคะอันนี้ก็คือจีบหงายนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะในนักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ ท่าที่สองนะคะ เป็นท่าจีบคว่ำค่ะ ลักษณะของการจีบคว่ำนะคะอ่าเป็นการเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้มาบรรจบที่นิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนะคะ แล้วก็พลิกข้อมือลง ให้ปลายนิ้วชี้กับนิ้วโป้งอ่าจิ้มลงไปที่พื้นเลยนะคะอ่าแล้วก็นิ้วกลาง นิ้วก้อย แล้วก็นิ้วนางนะคะ ชี้ให้ตรึง กรีดให้ตึงนะคะ พร้อมกับหักข้อมือค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ได้เรียนลองฝึกกันทำดูนะคะ ท่าที่สามนะคะ คือท่าจีบปรกหน้าค่ะ คือยกแขนขึ้นมาให้ตั้งข้อศอกแบบนี้นะคะอ่าพร้อมกับจีบเข้าหาใบหน้าของตัวเอง นิ้ว ทั้งสามกรีดให้ตึงนะคะอ่าแล้วอย่าให้บังใบหน้านะคะ ให้เห็นใบหน้าของตัวเองแบบนี้ค่ะ นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ ท่าที่สี่ท่าจีบปรกข้างค่ะ โดยให้นักเรียนยกแขนขึ้นมา ระดับแง่ศีรษะไว้บริเวณข้างหูนะคะ จีบเข้าหาหูของตัวเองค่ะอ่าแล้วกางแขนศอกออก ให้ขนานกับพื้นนะคะ อยู่ในระดับหัวไหล่นะคะ ลองปฏิบัติกันนะคะ และท่าที่ห้านะคะ คือท่าจีบส่งหลังค่ะอ่านักเรียนทำท่าจีบนะคะ พร้อมยื่นมือส่งไปข้างหลัง ให้แขนทั้งสองขนานกันแบบนี้นะคะอ่าแล้วแขนให้ตึงนะคะ แขนที่ส่งไปข้างหลังต้องตึงนะคะ อย่าให้แขนงอนะคะอ่าแล้วก็ยืดแขนยืดตัวตรง หันหน้านะคะ หันหน้าตรงนะคะอ่านักเรียนถ้าทำได้แล้วลองฝึกปฏิบัติกันนะคะ ท่าจีบส่งหลังค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เรียนรู้กันไปแล้ว สนุกไหมคะ ยังไงนักเรียนก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะคะ และใครมีข้อสงสัย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูเข้ามาตอบคำถามให้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย